สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพระสถิตกลางใจไทยทั้งหลายพระเกียรติยศลือเรื่องเกลอกำาจพระศกถวายสดุดีองค์มาตาน้ำพระไทยพระกรุณาที่หานมั่นแม้ฝ่าฟันผองภัยยังไปหาเพื่อปัดเป่าบรรเทาทุกข ปวงประชาให้ผ่านพน้นวันเวลาอันร้าวรานสองพระหัตต์โอบอุ้มจึงคุ้มราชชนทั้งชาติปราศจากทุกข์เป็นสุขสารพระราชกิจทะาอุทิศพระราชทานเพื่อสืบงานสารคุณค่าประชาชนราชมงคลสุวรรณภูมิจึงเบิกฟ้า เชิญพวงเทพเทวาประธานผลเสกพระพรถวายชัยบรรดาลดลมิ่งมงคลพร้อมพรั่งจีรังเทินด้วยเคราด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ